แบงค์มาหาบาสด้วย
ธงชัยรักคุณแก้วอยู่ไหนครับรับรางวัลด้วย ตรวจเลยครับตรวจเลยฮะธงชัย ธงชัยรักคุณแก้วรับรางวัลด้วย เดี๋ยวเรียนเชิญคุณแสนคมครับอยู่ไหนฮะเฮียแสนครับอยู่ไหนครับ เฮียแสนคมให้เกียรติรับรางวัลด้วยครับอ่าอยู่ฮะอยู่
นะครับสามจังหวัดจูเนียร์ในสนามนะครับ
เฮียแสนคมจากสัตหีบนะครับ
โอ้โหเห็นแล้วนะครับระบบไฟวันนี้นะครับสนามนี้นะครับสดชื่นนะครับต้องใส่แว่นนะครับแสบตา <laughs> สว่างจริงๆ คู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไปหมายเลขห้าหนึ่งสาม วีรพงษ์ไทยสงฆ์นะครับ จากช่างแว่นจันทบุรีนะครับช่องขวา จะเจอกับโอสายแว่นก็มองไม่เห็นแล้วเว้ยไม่ใส่ก็แสบตา ห้าศูนย์หกนะครับอดิศักดิ์นะครับผาวันดีนะครับนูนิคม เค แปด ริ้วช่างเล็กบางปะกงครับช่องซ้าย คู่ต่อไปคู่ต่อไป ยาวไปยาวไป
รุ่นนี้ตัดแปดพันนะครับ
อ่าเวลาที่ดีที่สุดนะครับแปดครับ
เอาเวลาดีที่สุดแปดลำนะฮะเพราะนั้นก็ทำให้ดีที่สุดนะครับ เดินยางได้หนึ่งครั้งนะครับพุ่งสตาร์ทฟาวเลยนะครับ เดินยางได้หนึ่งครั้งพุ่งสตาร์ทฟาวเลยฮะ
โอเพน ทางนั้นเลยฮะ วันนี้นะครับการรับช่วยของเรานะครับมี background นะครับสวยงามนะครับเพราะว่าลงสื่อลงหนังสือเราทำไม่เหมือนใคร บอกแล้วเล็กๆไม่ใหญ่ๆชอบ สู้ต่อไปไหลเข้ามาไหลเข้ามา
วันนี้ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับข้าวสูตรอ้วนอเงินนะฮะนำโดยมโนสวิตนะครับ และขอบคุณอย่างสูงนะฮะกับสโมสรโรตารี่จันทบุรีนะครับขอบคุณน้ำมันเครื่องไม่ลอยขอบคุณพระเดชยาซากิขอบคุณเป็นซารีเอฟซีซีไอขอบคุณยางดันหลอกนะครับขอบคุณขอบล้อโยโกขอบล้อคินกุขอบคุณโชคจากแท็กซี่ขอบล้อเอ่อขอบคุณลูกสุพรรณโฮยากินะครับขอบคุณเสื้อหล่อแต่งจากเอทีช็อปนะครับขอบคุณไทยยนต์จากเฮียป้อนะฮะขอบคุณอย่างสูงทีเดียว นะครับแล้วก็เฮียป้อนั้นก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะครับ
สำหรับวันนี้และก็พรุ่งนี้
จัดโปรโมชั่นพิเศษนะฮะก็ล้อแม็กคุณภาพดีนะครับ ล้อแม็กล้อแม็กคุณภาพดีน้ำหนักเบานะฮะต้องขอบล้อคอมิกนะครับคอมิกนะฮะจากนาย่าคอมิกนาย่านะฮะ ก็ไปหาซื้อได้นะครับที่ ร้านไทยยางยนต์เฮียป้อถนนสายนอกนะครับ ถนนสายนอกนะฮะร้านใหญ่ทีเดียวแล้วก็ขอบคุณแก๊สรถยนต์จากบัวซูดนะครับรถใหม่ป้ายแดงประกันห้าล้านบาทนะครับนานสามปีทีเดียวนะฮะจากไทยยางยนต์นะครับเฮียป้อนะฮะ รับประกันนานถึงสามปีทีเดียวนะฮะแล้วก็รับประกันรถใหม่ป้ายแดงห้าล้านบาททีเดียวถ้ามีการชำรุดเรื่องเครื่องยนต์เสียหายหรือพังขึ้นมานะฮะก็ ประกันห้าล้านบาททีเดียวนะฮะราคาโปรโมชั่นพิเศษสุดในรอบปีสองวันเท่านั้นนะครับสั่งจองได้ที่บูธนะครับของแท้ต้องไทยยางยนต์เฮียป้อนะครับเฮียป้อนะฮะ วันนี้ไม่ทันก็พรุ่งนี้นะครับก็เฮียป้อนั้นจัดบูธสองวันนะฮะแล้วก็เพิ่งจะส่ง โปรโมชั่นขึ้นมานะฮะก็ขออภัยด้วยนะฮะ ที่อ่านล่าช้าไปนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะฮะขอบล้อดีคุณภาพน้ำหนักเบาต้องคอมิกนาย่านะครับ ตอนนี้ก็มีวางจำหน่ายแล้วที่ไทยยางยนต์เฮียป้อนะฮะถนนสายนอกนะครับสายสุขุมวิทนะครับร้านใหญ่ทีเดียวห่างจากตรงนี้ไปประมาณหนึ่งกิโลนะฮะร้านเฮียป้ออยู่ซ้ายมือนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะติดแก๊สรถยนต์จากโฮซูดนะครับรถใหม่ป้ายแดงประกันห้าล้านบาทนานสามปีทีเดียวนะครับและพรุ่งนี้นะฮะราคาโปรโมชั่นยังอยู่นะครับอีกหนึ่งวันนะฮะสั่งจองได้ที่บูธนะครับล้อแท้ต้องไทยยางยนต์นะครับ
ผมจะพิเศษนะครับสำหรับสองวันนะครับ ขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนนะครับไทยยางยนต์ด้วยนะครับ มีหมดนะครับสิบเจ็ด สิบแปดนะครับ หน้าเก้าหลังสิบ หรือจะเป็นสิบเอ็ดนิ้วนะครับต้องการล้อปิ้นปิ้นสวยๆนะครับติดต่อได้นะครับเบอร์โทรนะครับศูนย์แปดหก สามหกแปด ห้าสามสองแปดครับผม